ผมเชื่อว่าแฟนๆนิยายเพชรพระอุมาเนี่ยก็คงจะได้ยินการพูดถึงนกกาละเวก แล้วก็คงจะมีบางคนสงสัยว่าสัตว์ชนิดนี้มีจริงไหมและหน้าตาเป็นแบบไหน สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องแบร์ของเราก็จะมาพูดถึงนกกระเวกว่า นกชนิดนี้มีที่มาจากไหนและมีความเป็นมาอย่างไงกันบ้าง และทั้งคนที่ติดตามอยู่แล้ว แล้วก็คนที่เข้ามารับชมใหม่ ถ้ามีใครยังไม่ได้ กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรานะครับ นกกระเวกเนี่ยเป็นนกในวรรณคดีไทยที่ นอกจากจะปรากฏหรือว่ามีการพูดถึงในเรื่องนิยายเพชรพระอุมาแล้วก็ยังคงไปปรากฏอยู่ในเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่และก็รามเกียรติ์ด้วย และมีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อทางศาสนาและวัฒนธรรมของไทยด้วย ลักษณะของนกกระเวกเนี่ย เป็นนกวิเศษที่มีเสียงร้องไพเราะยิ่งกว่าสิ่งใด และก็เชื่อกันว่าเสียงของนกชนิดนี้นั้นสามารถทำให้ผู้ได้ยินเนี่ยหลงไหล ลักษณะของเขามีลักษณะคล้ายนกแต่ก็มีความงดงามเหนือธรรมชาติ มีบางตำนานเชื่อกันว่านกเนี่ยเป็นนกในสวงสวรรค์ และเราก็จะได้เห็นในงานศิลปะของไทย บางครั้งก็จะถูกวาดให้คล้ายกับคนโทการะเวกหรือภาชนะที่ใช้บรรจุน้ำอมฤตในสวรรค์ นกกระเวกในศิลปะไทยมักจะถูกวาดให้ มักจะถูกวาดในลักษณะของนกวิเศษตัวใหญ่ที่มีขนดกงดงาม บางครั้งก็ถูกออกแบบให้คล้ายกับครุฑหรือว่าหงส์ แต่มีความอ่อนช้อยกว่า มักจะปรากฏอยู่ในจิตรกรรมฝาผนังที่เราเห็นได้ตาม ผนังของโบสถ์หรือว่าวัดบ้างในบางวัดนะครับ และรูปร่างของนกกระเวกเนี่ยในตามความเชื่อของไทยมักจะถูกกล่าวถึงว่าเป็นนกที่มีขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ มีลักษณะเด่นที่ปีกกว้างและมีขนสีสันสดใส บางครั้งก็จะบอกว่าเป็นนกที่มีสีสันสวยงามเช่นสีทอง สีแดง หรือสีเขียว ซึ่งแสดงถึงความโชคดีแล้วก็มีพลังที่มีความคุ้มครองส่วนหัวของนกกระเวก อาจจะมีลักษณะเด่นที่ดูสง่างามและดุดันเพื่อแสดงถึงความแข็งแกร่งแล้วก็การป้องกันภัย ในบางตำนานก็จะมีการกล่าวถึงว่านกกระเวกเนี่ย มีลักษณะคล้ายกับนกยักษ์หรือว่ามีขนาดใหญ่กว่าปกติ นกทั่วไป โดยนกเหล่านี้จะสามารถบินได้สูงและมีความ สามารถในการปกป้องสิ่งที่ดีในชีวิตของผู้คนได้ รูปร่างของนกกระเวกจึงมีความหลากหลายขึ้นอยู่กับการเล่าต่อกันมาในแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่น นกกระเวกนี่เป็นสัตว์ที่มีความสำคัญในหลายวัฒนธรรมของไทย โดยเฉพาะกับความเชื่อเกี่ยวกับโชคลาภและการป้องกันภัยในสมัยโบราณ นกกระเวกถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของการป้องกันอันตรายและความโชคดี หากนกกระเวกที่บินเข้ามาในบ้านหรือใกล้สถานที่สำคัญ มักจะเชื่อว่าเป็นลางดีจะช่วยเสริมโชคลาภให้กับผู้ที่อยู่อาศัยหรือเจ้าของบ้าน นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกว่า ถ้านกกระเวกมาเกาะที่ต้นไม้ใกล้ๆบ้าน มักจะทำให้คนในบ้านมีสุขภาพแข็งแรง และก็บางครั้งก็มีความเชื่อว่านกกระเวกจะคอยช่วยนำทางให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้ โดยรวมแล้วนกกระเวกเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีและความคุ้มครองภัยจากอันตรายตามความเชื่อในหลายๆพื้นที่ของไทย และหลายๆคนก็คงจะมีคำถามว่าแล้วนกกระเวกเนี่ยมีจริงไหม นกกระเวกเนี่ย นกกระเวกที่พูดถึงในในความเชื่อของไทยเนี่ยไม่ใช่นกที่มีตัวตนในทางวิทยาศาสตร์ หรือเป็นนกที่ได้รับการบันทึกในฐานข้อมูลของสัตว์ที่มีอยู่จริงบนโลก นกกระเวกถือเป็นสัตว์ในตำนานและก็ความเชื่อซึ่งเป็นสัญลักษณ์ หรือสิ่งที่ทำให้คนในบางพื้นที่ใช้แทนความเชื่อเกี่ยวกับโชคลาภการป้องกันภัย หากพูดถึงในแง่ของความเชื่อนกกระเวกมักจะถูกมองว่าเป็นนกที่สามารถนำโชคและความคุ้มครองมาสู่บ้านและก็ผู้คน แต่ในทางวิทยาศาสตร์แล้วไม่ใช่นกที่มีการค้นพบหรือบันทึกในโลกอยู่จริง ก็เป็นนกในตำนานในความเชื่อนะครับ และเราจะเห็นนกกระเวกเนี่ยจะมีประดับอยู่ที่ไหนบ้าง ที่แรกก็คือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับศาสนา เช่นวัด ในโบสถ์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ทางศาสนา โดยเฉพาะในงานศิลปะลวดลายเกี่ยวข้องกับการปกป้อง เช่น การประดับประดาพระพุทธรูปหรือวัดต่างๆ เพราะก็มีความเชื่อกันว่านกกระเวกเป็นการคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อมาก็จะเห็นได้จากเครื่องประดับแล้วก็ของขลัง บางพื้นที่อาจจะใช้รูปนกกระเวกในรูปแบบเครื่องรางของขลังและเครื่องประดับที่เชื่อกันว่าจะช่วยนำโชค และต่อมาก็จะเห็นได้ในวรรณกรรมและก็ตำนานท้องถิ่น นกกระเวกมีบทบาทในเรื่องเล่าหรือตำนานของไทย ซึ่งบางเรื่องอาจจะมีการกล่าวถึงนกกระเวกในฐานะที่เป็นสัตว์ช่วยปกป้องหรือก็ช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคได้ เช่นการต่อสู้กับสิ่งชั่วร้าย หรือการนำโชคลาภมาสู่คนในเรื่อง และอย่างสุดท้ายก็จะเห็นในศิลปะลวดลายประดับในบางงานศิลปะที่มีธีมเกี่ยวกับธรรมชาติ หรือว่าความเป็นมงคลอาจจะมีใช้ลวดลายของนกกระเวกเพื่อเพิ่มความสวยงาม แล้วก็เสริมความโชคดีอีกด้วย และบางครั้งเราก็จะเห็นตรานกกระเวกเนี่ยได้จากตราประจำหน่วยงาน หรือว่าตราองค์กรของบางองค์กรอีกด้วย และข้อมูลที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อที่ได้เล่าสู่กันฟัง ได้เล่าต่อๆกันมาอย่างช้านานเนาะ และอย่างที่บอกนะครับ พอพอพูดว่าเป็นความเชื่อนี่ก็ ก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วกันเนาะ และข้อมูลที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้มีการตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดกันบอกกันไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกเมนต์แล้วก็จะพยายามตอบให้ครบทุกเมนต์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และถ้าใครอยากจะให้ทำคลิปเนื้อหาประมาณไหนก็คอมเมนต์แนะนำไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามามาทำเป็นคลิปให้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาประมาณนี้จากทางเรา และวันนี้ก็จะขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ